สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทริปจะขับมอไซค์ไปเที่ยวจังหวัดน่านนะฮะ โดยทริปนี้เราจะไปกัน 4 วัน 3 คืนนะฮะ ทริปนี้ก็จะเน้นกางเต็นท์นอนนะครับผม สมาชิกของเราก็ มีกัน 3 คันนะฮะ มี รถผมเนี่ย V-Strom 650 แล้วก็ของน้องแจ๊บ Z400 นะฮะ อีกคันหนึ่ง เป็น Versys 650 ของจานมิกนะฮะ แต่จานมิก ไปธุระที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยให้รออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแวะรับจานมิกอยู่ที่ขอนแก่นกันอีกทีนะฮะ ก่อนทริปนี้ผมไปได้ทำการเปลี่ยนยางมานะฮะ เป็นยาง ยี่ห้อ CST ยี่ห้อใหม่ฮะเพิ่งเข้ามาขายในไทย อันนี้เป็น ยาง ทางเรียบนะฮะ คู่หนึ่งราคา 7,400 บาทนะฮะข้างหน้าเป็นเบอร์ 110 R19 นะฮะ ข้างหลังเป็นเบอร์ 150 R17 นะฮะ คลิปนี้เราจะลองใช้งานยางกันนะฮะ ยางยี่ห้อใหม่หรือว่าจะเป็นยังไงฮะ เพราะว่าเส้นเก่าของผมใช้ Pirelli Scorpion Rally STR นะฮะเป็นยางกึ่งฮะเป็นยางบั้ง feel ที่เปลี่ยนมาจากที่ขับประมาณ 30-40 โลนะ คนละ feel กันเลยนะฮะ ของเก่าเป็นยางบั้งนะถ้าขับประมาณ100ก็จะมีเสียงหอน แล้วก็เวลาเข้าโค้งฮะ คันเก่าก็จะต้องดึงเยอะหน่อยนะเป็นรถจะเป็นฝืนๆหน่อยนะ อยากเปลี่ยนยางเส้นนี้มา นุ่มเงียบนะ แล้วก็ พับโค้งไวมากนะออกมาตอนแรกรู้สึกเหวอนะฮะ เวลาเข้าโค้งต้องปรับตัวกันหน่อย แต่ทริปนี้เรา จะมาใช้งานจริงกันเลยนะฮะออกทริปไปจังหวัดน่านนะฮะ ทั้งเดินทางไกลทั้งโค้งเยอะนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันก่อนนะฮะ ออกเดินทางกันได้นะครับผม วันนี้เราเพิ่งออกจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ออกมานี่ก็เจอหมอกเลยนะหมอกอย่างเยอะเลยนะ ขับมาแทบมองไม่เห็นทางเลยฮะเมื่อกี้ นี่ฮะดูฮะ นี่หมอกเยอะมากฮะ อันนี้ไม่ได้อยู่บนดอยนะอยู่พื้นราบนะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด หมอกอย่างเยอะ พรุ่งนี้เรามีลุ้นเจอทะเลหมอกนะที่จังหวัดน่าน แต่ร้อยเอ็ดยังขนาดนี้ ที่จังหวัดน่านจะขนาดไหนนะฮะ อากาศตอนนี้หน้าปัดเรือนไมล์รถบอกที่ 22 องศานะ เย็นสบายมากเลยนะ ขับแบบชิวๆเลยครับ วันนี้เรามาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วนะเดี๋ยวมาแวะรับ เนี่ยจานมิกมารอแล้วนะฮะ จานมิกเบอร์ซิด650นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 ฮะ
เอาลงก่อนบอ หรือจะขยะเขา
ฮะ
ลงก่อนบอหรือจะขยักเขา ลงก่อนซะ
ต้องดึงดิ
เอา
เนี่ยตอนนี้เราครบทีมกันแล้วฮะ3 คันเหมือนเดิม
ไม่ได้ขับรถเป็นปีครับมาขับประมาณ100 โลไฟโชว์หายหมดเลยครับ
นี่ดันมาบ่ได้พักเลยนี่ดันมาแต่พลไฟได้ออกสวยออกตีห้า ฮะเดี๋ยวเราก็จะ พักกันเลยนะ
ที่โดดไหลไฟจักไฟเครื่องไฟยังขึ้นเต็มอยู่
เพราะว่าขับมารวดเดียวเลยฮะเกือบ200 กิโล ไม่ได้พักกันเลย จากการ ขับมาแล้วประมาณเกือบ200 โล กับยาง เส้นใหม่คู่นี้นะฮะ เจอโค้ง แบบถนนธรรมดานะไม่ใช่โค้งบนเขาอะไรมากมายก็ทำได้ดีนะฮะ ไม่ต้องเอียงรถไม่ต้องดึงรถมากมายฮะ เอียงไปนิดหน่อยรถก็เทเข้าโค้งไปได้แล้วนะฮะ กับ แบก น้ำหนักแบกสัมภาระปิ๊บ3ใบของเต็มนะฮะแล้วก็ตัวรถแล้วก็คนอีกน้ำหนักคือ รวมๆแล้วน่าจะ300กว่าโลนะ ตัวรถ220โลสัมภาระก็น่าจะประมาณ 50-60 โลได้ว่าน้ำหนักผมอีก80กิโลนะฮะ รวมแล้ว300กว่าโลนะฮะยางก็ยังรับไหวนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง ของจริงกันที่น้ำหนาวฮะอีกไม่นานก็ถึงน้ำหนาวแล้วเดี๋ยวไปดูโค้งน้ำหนาวเยอะว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวยังไงขอพักก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็จะใกล้เข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะครับ ถนนก็จะเป็น โค้งเยอะนะฮะแล้วก็เป็นถนนแบบภูเขาฮะ เดี๋ยวจะได้ลองยางกันดูนะฮะว่าจะเข้าโค้งได้ดีขนาดไหนแต่ผมคง ไม่ได้เข้าแบบหนัก ไม่เข้าแบบ เทโค้งแบบแรงๆนะฮะ เพราะว่ายังไม่ชินยางนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็ทักษะฝีมือด้วยฮะผมก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเซียนขนาดนะฮะ จะลองดูอาการยางแค่พอไหวนะ เอาไปดูกันเลยนะฮะ แต่เมื่อกี้ลองเล่นโค้งนะก็ ยางตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะ เข้าโค้งไม่ต้อง ดึงรถเยอะนะแค่เอียงตัวไปนิดหน่อยก็รถก็ไหลเข้าโค้งแล้วนะ คือรถมันพับไวกว่ายางชุดเก่าเยอะนะ อาจจะเป็นเพราะหน้ายางมันกลมนะยางตัวนี้ ตัวเก่าที่ผมใช้ตัว STR หน้ายางมันจะป้านๆหน่อยนะเวลาเข้าโค้ง ก็ต้องดึงรถเยอะหน่อยนะ ตัวนี้เอียงนิดเดียวก็ รถก็พับลงเลยนะ ตอนนี้ก็รอน้องๆมาอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้เล่นโค้งมาทีนี้มันห่างกันนะ ต้องรอตามกันมาให้ทันก่อนนะ แซงเบียบมาก็เทโค้งไปได้นะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดน่านแล้วนะฮะ อีกประมาณ60 กว่ากิโลฮะก็จะถึงแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งให้เล่นหน่อยนะฮะ ดูว่าวิวบรรยากาศภูเขาสวยงามนะฮะถนนก็สวย น่าเที่ยวนะฮะมีโอกาสต้องลองมาเที่ยวกันนะครับผม
Something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
I got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. It's your life, do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. It's your life, do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
ประตูเข้าสู่ จังหวัดน่านแล้วนะฮะ
Watch me turn this life into something that you could never own.
เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะไป
I feel this pain, you already know.
ที่พักเรานะฮะเป็นลานกลางเต็นท์ชื่อ
Turn that to gains, let my money show.
ไร่ผาบางตะวันนะฮะ
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
เราไปดูที่พัก ของพวกเรากันครับ ผม
So fight and fight and die.
วันนี้เราก็จะมาถึง ไร่ผา บางตะวันเปิดหรือเปล่าเนี่ย เอา ช่วยแล้วเดี๋ยวเด้อจอดได้บ่จอดได้บ่ จอดก่อนจอดก่อน รู้สึกว่าเขาจะไม่เปิด ย่านอยู่ นี่แหละ ว่าหันกับปิดว่าหันไล่เก็บตะวันอยู่ใกล้ๆกันเลย เมียมึง
ข้างล่างนี่ยัง มีป้ายนี่โรงแรมนี่ยัง
มีเบอร์โทรป่ะเดี๋ยวเบิ่ง ที่ว่าไปอีกวะ
อันโรงแรมนี่ยังมีป้ายบอกเลย เป็นไล่นี่ยัง
เจี๊ยบขั้นหน่อยๆขี่เข้าไปเบิ่งก่อนนะ
ไล่เก็บตะวันนี่ยัง
ไล่ผาบางตะวันวะ
นั่นละเมียนเฮิบนะ
โอ้ยข้างหน้าบ่บ่ได้ฮอดบ่
มีป้ายขาวๆบอก
ตัวนี้มันถามว่า มาฮอดอย่างเงี้ยสงสัยไปอีกมั้งไปเบิ่งอีก
ป้ายขาวๆบอก
ที่แม่นล่ะอยู่นี่มันไม่ไปเอาผิดที่ <laughs> เอาแล้ว เนวิเกเตอร์ไหม ไม่หลงก็เลย ว่าหันกับผ้าเขามั่วคัก ดูทางครับดูทาง อินดูโร่หน่อยๆเลยนะฮะ เราไปผิดที่ครับ นี่ฮะ ไล่ผาบางตะวัน ต้องเป็นตรงนี้ครับ ไปจอดผิดที่ครับเมื่อกี้อ๋อใช่แล้ว โอ้โห วิวดีครับ สวยงาม เมื่อกี้ไปผิดที่ครับอันนี้มาถูกแล้ว <laughs> กางเต็นท์ครับตรงไหนได้บ้าง
เดี๋ยวขึ้นด้านบนเลยครับพี่เดี๋ยวผมพาไป
อ๋อด้านบนเลยใช่ไหม ขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับต้นขึ้นได้ครับจับบนลานเลยครับ
ครับผม อ๋อลานกางเต็นท์ขึ้นด้านบนแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของลานเขาพาขึ้นไปครับ ชันหน่อยนะ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง อ้าวถึงแล้วลานกลางเต็นท์ของเรา ไล่ผาบังตะวัน ดูมาจากเน็ตเลยนะเนี่ย <laughs> ตามมาจากร้อยเอ็ดนะมาไกลด้วย
สุดยอด
กะมาเที่ยวกันเนี่ย ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ตรงไหนได้ไม่มีใคร
คนละเท่าไหร่
วันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
คนละ 150ครับ
โอเคครับคนละ150แล้วเดี๋ยวฝ่ากลางเต็นท์เขาไปลงไปซื้ออาหาร
ใกล้ห้องน้ำครับ
ไอ้ตรงนี้ใกล้ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้สวยต้องลานโน้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันก็ได้
เออ
เพราะกลางคืนมันจะสวยนะครับมันจะเห็น
รถห้อง อ๋อใช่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 
เดี๋ยวน้ำซื้อมาเราก็ได้
ลานนี้สวย
ลานสุดท้ายก็ได้ครับ
เอ้ยมีก๊อกน้ำมีอะไรด้วย
มีครับมีก๊อกน้ำ
อันนั้นห้องน้ำป่ะ
อันนั้นเป็นซุ้มศาลา
อ๋อสมศาลาไว้
ชาร์จแบตได้
นั่งเอาชาร์จเบ็ดได้
ตรงนี้หรือข้างล่างครับที่บอกว่าสวย
นั่งได้ ตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่มาดูกันมา
ล็อกนี้มัน
เดี๋ยวไปดูทำดีกันฮะ
เอองาม
โอ้สวยสวย
เวิร์กตอนนี้กลางคืนสวย
เออ เอาละหนีวะรถแล้วเขาง่ายนะ
รถจอดได้หมดเลยครับ
เพราะว่าถ้าลงลานนู้นรถเข้าสิออกยากตอนลง
ร้านนี้ก็ได้หรือร้านนี้ก็ได้
เออลานนี้ก็โอเคนะ
นี่มีก๊อกน้ำด้วย
เออ
นี่ปลั๊กไฟเอาใกล้ๆปลั๊ก
มี
เอาปลั๊กไฟมา
ขอปลั๊กไฟมา
เออพอดีเลยเอาจ่ายตังค์
เนี่ยตรงนี้เลย
เอาเกียร์เราจะได้รีบคนละ150เราจะได้รีบๆจัดการของกินเรา
คนละ 150 พี่ ถ้ามีไฟพี่ไปนั่งทานตรงม้านั่งตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อตอนนั้นวิวดีใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ลงมาดูหน่อย
ผมไม่เป็นไรว่านั่งแถวนี้แหละ
เนี่ยตรงนี้จะสวย
อ๋อจะดูก่อนก็
จอดรถข้างบนนี่โหลดของมามี
จอดไปนี่ก็ได้
รถมันลงมามันเขาได้อยู่แต่ว่าตอนขาออกเขาลงยากมันพับลงได้ดิ มันหักศอกลงเลยเขาต้องขึ้นไปตั้งหลักแล้วกันที
นั่งได้หมดเลยกางเต็นท์เสร็จแล้วก็ลงไปทาน ข้าวที่ถนนคนเดินนะมันจะมีถนนคนเดินวันนี้นะ
กี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโล
4 กิโลเอาไม่ไกลเนาะ
ครับไม่ไกลครับ
450ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้เนาะ
มันมีหมอกไหมครับ
ตอนเช้าหมอกฟุ้งเต็มเลยแล้วแต่สภาพ
ช่วงนี้หมอกเยอะใช่ไหม
หมอกเยอะเมื่อเช้าหมอกจัดมาก
โอ้โหเจ๋วเลยเพราะ
จัด
ออกจากบ้านที่ร้อยเอ็ดก็เจอหมอก <laughs> แล้วว่าถ้ามาถึงน่านเนี่ยน่าจะ โอเคเลยอ่ะ
ตั้งแต่ตี 5
เช้าหมอกจัดมากโอ้ปี
สรุปแล้วเอารถลง
ยิงยาวมาเลยครับพี่
ยิงยาวมาเลยฮะไม่ได้แวะไหนเลย
เอาลงมานี่ดีกว่า
เอารถลงมานี่แหละ โอเคครับเราได้ลานกลางเต็นท์แล้วฮะตรงนี้นะ เนี่ยที่พัก ลานกลางเต็นท์ของเราไร่ผาบังตะวันนะอยู่บริเวณเขาน้อยนะห่างจากวัดพระธาตุเขาน้อย นิดเดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไปไหว้พระที่ วัดพระธาตุเขาน้อยด้วยนะ บรรยากาศ กางเต็นท์ วันนี้เหมาลานนะ3 คนเลยกลุ่มเดียว กำลังเตรียมอาหารกันครับวันนี้มีเมนูหมูทะ กับแฮงไรเดอร์ของเราขาดไม่ได้ หงทอง นะดูบรรยากาศ ตัวเมืองน่านนะฮะ จุดนี้ห่างจาก ตัวเมืองน่านแค่3 กิโลนะ เดี๋ยวขอเตรียมอาหารกันก่อนนะครับผม นะครับหมูตะหมูตะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าประสบการณ์ ยาง CST ตัวใหม่ให้ฟังด้วยนะฮะจากการใช้งานมาวันนี้เอา ถ่ายบรรยากาศไปก่อน
สวัสดีครับ เอาละครับ ยางเป็นยังไงครับวันนี้
จากประสบการณ์ ที่ใช้งานมาวันนี้นะระยะทางประมาณ เกือบ800 โลอะ ผ่านทั้งโค้งน้ำหนาวแล้วก็รูท12นะ ทางเข้าน่านนะ จากการใช้งานตอนแรกๆเลยนะ เทโค้งนี่โอ้โหพับรถพับลงเร็วมากฮะต่างกับยางเส้นเดิมเยอะมากฮะ แรกๆเหวอฮะต้องทำความ คุ้นเคยกับยางชุดนี้อยู่นานเลยนะฮะ แรกๆนี่เข้าโค้งนี่ผิดลายไปหมดเลย พอจับทางได้นะฮะ อันนี้ก็โอเคนะฮะกับยาง CST cm-509 เป็นยางไต้หวันนะที่เพิ่งเข้ามาขายในไทย เมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะกับราคา คู่หนึ่งนะฮะเป็นยางทัวริง 7,400 บาท เป็นยางราคาประหยัดนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าโอเคพอใช้งานได้นะฮะ โอเคครับ